ขอขอบคุณภาพ fan art สวยๆ จากคุณ เอ็ม เอ็ม ไมด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญสุดจิตตกเรื่องหนึ่งครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศตุรกี ตัวหนังถูกแบนและถูกห้ามฉายโดยเด็ดขาดครับ เพราะว่าความรุนแรงและการกระทำที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง อีกทั้งยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในหนังที่โหดที่สุดในตุรกีอีกด้วย เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวหกคน ที่กำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามันอยู่ในบาร์ที่เลยเวลาปิดไปแล้ว โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยว่าแก้วสุดท้ายของพวกเขานั้นจะหมายถึงชะตาชีวิตของพวกเขาทุกคนด้วย เมื่อมีกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนครับ ได้เดินเข้ามาที่บาร์แห่งนี้พร้อมอาวุธครบมือ พวกมันได้ทำร้ายเจ้าของบาร์จนเสียชีวิต และจับกลุ่มวัยรุ่นทุกคนมัดเอามือไพล่หลัง จากนั้นทุกคนก็ถูกทุบตี ถูกทำร้ายร่างกายจนนับไม่ถ้วน บางรายก็รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต วัยรุ่นหญิงทุกคนที่อยู่ในนั้นถูกพวกมันเรียงคิวข่มขืน และทรมานอย่างไร้ความเมตตา เป็นค่ำคืนแห่งนรกบนดินที่ไม่มีแม้แต่แสงของความหวัง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Barda ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น หก คนครับที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ภายหลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวว่าเพลินหนึ่งในเพื่อนสนิทภายในกลุ่ม ได้ตัดสินใจไม่ทำแท้งลูกของตัวเอง และตกลงที่จะแต่งงานกับแฟนหนุ่มของเธอนำโดยเนลและกลุ่มเพื่อนๆของเขา ซึ่งทั้งหมดได้ขอต่อรองกับบาโบเจ้าของบาร์ว่า พวกเขาจะขอดื่มต่ออยู่ที่นี่อีกสักพัก เพราะนานๆทีพวกเขาจะได้กลับมารวมตัวกันแบบนี้ บาโบจึงอนุญาตให้พวกเขาดื่มต่อกันอีกคนละแก้วเท่านั้น เพราะมันก็ล่วงเลยเวลาปิดของบาร์มานานมากแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ห้าคนได้เดินเข้ามาภายในบาร์แห่งนี้ โดยที่บาโบได้เชิญพวกเขาทั้งห้าคนออกไป เพราะบาร์นั้นปิดแล้ว แต่อาบิหัวหน้ากลุ่มกลับบอกว่ามันจะปิดได้ยังไง ก็ยังมีคนนั่งกินเบียร์หัวโด่อยู่นั่น บาโบจึงบอกว่านี่เป็นแก้วสุดท้ายของพวกเด็กๆ พวกเขากำลังจะออกไป อาบิเลยบอกว่างั้นพวกเราก็จะอยู่กินที่นี่ จนกว่าเด็กพวกนั้นจะกลับก็แล้วกัน บาโบที่ไม่มีทางเลือกจึงได้เสิร์ฟเบียร์ให้กับกลุ่มของอาบิทุกคน แต่ทว่าหนึ่งในนั้นกลับแกล้งปัดแก้วเบียร์จนแตก ส่งผลให้บาโบที่รู้สึกโมโหเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ไล่ตะเพิดทั้งห้าคนให้ไปพ้นๆจากบาร์ของเขาสักที ซึ่งนั่นก็กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้บาโบถูกเล่นงาน กลุ่มวัยรุ่นที่เห็นท่าจะไม่ดี จึงพยายามลุกขึ้นมาห้ามปรามกลุ่มของอาบิเพื่อช่วยเหลือบาโบเจ้าของบาร์ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาทุกคนถูกเล่นงานโดยกลุ่มชายฉกรรจ์พวกนี้ และถูกจับมัดปากเอามือไพล่หลัง ทุกคนถูกทุบตีทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง มีบางรายหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต เด็กสาวทุกคนที่อยู่ภายในบาร์ได้ถูกลากตัวไปเรียงคิวข่มขืนกันอย่างสนุกสนาน ไม่เว้นแม้กระทั่งเพลินที่กำลังตั้งท้องอยู่ โดยเธอพยายามวิงวอนขอความเมตตาจากพวกมัน แต่ทว่ากลับไร้ผล มิหนำซ้ำเธอยังถูกข่มขืนและทรมานจนสลบไป ท่ามกลางสายตาของเซลิม หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอาบิที่รู้สึกไม่เห็นด้วยกับการกระทำพวกนี้เลย แต่ก็ไม่สามารถห้ามปรามอะไรคนอื่นได้ เขาจึงถูกอาบิเรียกตัวไปสอบถาม ว่าทำไมเซลิมถึงไม่ยอมแตะต้องเด็กสาวพวกนี้ ซึ่งเซลิมก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ต้องการพวกเธอ อาบิเลยบอกว่าเด็กพวกนี้นั้นเนื้อตัวพวกมันใช้แต่ของแพงๆทั้งนุ่มนิ่มและหอมหวนต่างจากพวกแก่ๆที่เราเคยนอนด้วยซึ่งต่อมาบาโบเจ้าของบาร์สามารถแกะเชือกที่มัดแขนของเขาออกมาได้สำเร็จและพยายามที่จะเล่นงานพวกของอาบิจนขาหักแต่ทว่าด้วยกำลังเพียงคนเดียวทำให้บาโบต้องถูกพวกมันเล่นงานจนตายไปอีกคน เด็กวัยรุ่นทุกคนถูกบังคับให้ออกมาที่สนามฟุตซอลที่อยู่ภายในบาร์โดยที่พวกของอาบิถึงกับอุทานออกมาว่าทั้งเมืองอังการาที่พวกเขาอาศัยอยู่กันนั้นมีสนามฟุตบอลฟรีให้เล่นรวมกันไม่ถึงสามสนามเลยด้วยซ้ำแต่เด็กพวกนี้เล่นกันอยู่ในบาร์ของตัวเองเลยว่ะอาบิจึงได้ท้าพวกเด็กๆเล่นฟุตซอลกันสามต่อสามซึ่งถ้าพวกเด็กๆเอาชนะพวกเขาได้มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่หากแพ้แฟนของเนลก็จะถูกอาบิลากตัวไปข่มขืนแทนซึ่งแน่นอนว่าพวกของอาบินั้นเล่นโกงและตุกติกทุกรูปแบบอีกทั้งยังแก้มัดเพียงแค่เนลคนเดียวแล้วเล่นแบบสามรุมหนึ่งแต่เนลนั้นเป็นนักกีฬาฟุตซอลอยู่แล้วเขาจึงสามารถแข่งกับทีมของอาบิได้อย่างสูสีเมื่อเห็นว่าตัวเองกำลังจะแพ้อาบิจึงได้ควักปืนขึ้นมาแล้วยิงไปที่หัวเข่าของเนลทันทีภาพที่ตัดกลับมาที่เพลินอีกครั้งที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาหลังจากที่เธอถูกข่มขืนจนสลบไปเธอได้พยายามตะเกียกตะกายออกไปขอความช่วยเหลือที่ด้านนอกของบาร์โดยที่มีเซลิมเห็นเธอเข้าแต่เขากลับปล่อยให้เพลินนั้นหนีออกไปเมื่อแพ้เกมฟุตซอลแฟนของเนลก็ถูกลากตัวไปข่มขืนต่อหน้าต่อตาของเขาวินาทีนี้ทุกคนหมดสิ้นแล้วซึ่งความหวังศักดิ์ศรีของทุกคนนั้นถูกเหยียบย่ำและถูกทำลายโดยกลุ่มของอาบิซึ่งพวกมันได้คุยกันว่าจะฆ่ากลุ่มวัยรุ่นทุกคนที่อยู่ภายในนี้แล้วจัดฉากวางเพลิงเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยเพลินสามารถหนีออกไปจากบาร์ได้สำเร็จและได้เข้าขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมาว่าเพื่อนของเธอนั้นถูกจับตัวเอาไว้ภายในบาร์แห่งนั้นเพื่อนของเนลที่ได้ยินว่าพวกเขากำลังจะถูกฆ่าตายจึงได้ตะโกนพูดกับพวกของอาบิว่าแกโทษพวกฉันที่มีอันจะกินมากกว่าพวกแกแกโทษสังคมว่าทำให้พวกแกต้องมาเป็นแบบนี้แต่ทำไมพวกมึงไม่โทษตัวเองบ้างมีวิธีการเป็นร้อยเป็นพันที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นแต่พวกมึงกลับเลือกใช้วิธีการแย่งชิงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้พวกมึงมันก็แค่หมาขี้แพ้ที่รู้สึกดีเวลาที่ได้รุมกัดคนอื่นจากนั้นเขาก็ถูกอาบิลั่นไกใส่สมองทันทีอาบิบอกกับคนอื่นว่าก็แล้วยังไงล่ะถ้ามันจะทำให้ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการพวกแกลองมองดูสภาพของพวกฉันแต่ละคนสิกรรมกรคนขายเคบับคนรับใช้ในบ้านเศรษฐีแค่เดินมาเฉียดบาร์นี่พวกกาดก็ไล่ตะเพิดพวกฉันออกไปแล้วโว้ยถึงจะเข้ามาได้ก็แล้วยังไงต่ออีกฉันก็ต้องมานั่งดูแววตาจากพวกคนรวยที่มองเข้ามาอย่างดูถูกเหยียดหยามว่าไอ้กุ้ยคนนี้เข้ามาในบาร์ได้ยังไงใช่ไหมล่ะวินาทีแรกพวกเธอก็คิดแบบนั้นตอนที่ได้เห็นพวกฉันครั้งแรกหรือว่าฉันพูดไม่จริงแต่ไม่ทันที่อาบิจะได้พูดต่อจนจบพวกตำรวจก็บุกเข้ามาช่วยชีวิตเด็กทุกคนได้สำเร็จอาชญากรทุกคนถูกนำตัวไปขึ้นศาลในเวลาต่อมาและพวกเขาได้ให้การซักทอดว่าเซลิมนั้นเป็นหัวหน้าแก๊งของพวกเขาอีกทั้งยังยกความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าเป็นความคิดของเซลิมเพียงคนเดียวและทั้งสี่คนเป็นแค่ผู้ติดตามไปเฉยๆในเวลาต่อมาอัยการของฝ่ายโจทก์อย่างกลุ่มวัยรุ่นได้เข้ามาพูดคุยกับผู้พิพากษาให้ตัดสินลงโทษเด็ดขาดกับคนกลุ่มนี้แต่ทว่าผู้พิพากษานั้นกลับยืนการที่จะตัดสินไปตามหลักฐานที่ได้มาเท่านั้น แต่คนพวกนี้มันเป็นเดรัจฉาน มันเป็นตัวอันตรายร้ายแรง ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณเปิดข่าวหน้าหนึ่งอ่าน แล้วพบว่าลูกสาวของคุณเองถูกพวกมันรุมข่มขืนจนตาย คุณจะรู้สึกยังไง ผู้พิพากษาก็เลยบอกว่า พวกเขาทั้งห้าคนไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน เป็นแค่คนขายของ เป็นกรรมกร เป็นชนชั้นล่างของเมืองนี้ แล้วจะให้ผมทำอะไรได้ ยัดข้อหาร้ายแรงให้กับพวกเขาอย่างนั้นหรือ จากนั้นผู้พิพากษาก็เดินจากไป ซึ่งในที่สุดวันพิจารณาคดีก็มาถึง ศาลสูงสุดได้ตัดสินให้เซริมนั้นถูกจำคุกตลอดชีวิต จากการซัดทอดของอาชญากรทั้งสี่คน และคนที่เหลือถูกจำคุกเป็นเวลา ห้า ปี ในข้อหาสมรู้ร่วมคิด ทั้ง ห้า คนถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำ ซึ่งต่อมาอาชญากร สี่ คนได้ถูกฆ่าตายอย่างเป็นปริศนาภายในคุก ส่วนเซริมเองก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอ แต่บาดแผลในวันนั้นก็ไม่มีทางจางหายไปจากใจของกลุ่มวัยรุ่น ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เอามาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดไปช่วงต้นนั้นเกินความจริงไปหรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Barda นั้น จัดว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หาดูได้ยากแบบโคตรๆ เพราะว่าตัวหนังนั้นถูกแบนอย่างจริงๆจังๆจากต่างประเทศ มิหนำซ้ำภาพที่เอามานำเสนอใน YouTube ได้ก็เรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่ฉากบางส่วนเท่านั้น ซึ่งในเวอร์ชั่นแบบ uncut ต้องเรียกได้ว่าเล่นเอาผมดิ่งและจิตตกไปแบบเป็นวันๆไปเลยครับ คือเนื้อหามัน dark มาก แถมยังสร้างมาจากเหตุการณ์จริงอีกด้วย ในภายหลังที่ผู้ต้องหาพวกนี้นะครับถูกจับกุมตัวได้ทั้งหมด พวกเขาก็ให้เหตุผลในการลงมือว่า รู้สึกอิจฉาในชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเด็กๆพวกนี้ ทั้งๆที่พวกเขาตรากตรำทำงานกันอย่างหนัก กว่าจะหาเงินมาซื้อเบียร์ได้แต่ละแก้ว แต่ทว่าเด็กพวกนี้กลับเที่ยวเตะและใช้เงินกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาเลยรู้สึกอิจฉาและมองเห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันของสังคม ก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นลงไป ซึ่งหากทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และสำหรับคนที่อยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ ภาพยนตร์เรื่อง Barda นั้นถูกแปลซับไทยเอาไว้แล้ว ที่เว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่ง ลองตามเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Barda หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ